สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งกับเกม Level Devil นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เราจะหัวร้อนกันไหม โอเค เริ่มกันเลย ไปไงเนี่ย อ๋อ พาไปส่งเหรอ ว้า โอเค ยืนอยู่ตรงกลาง เราต้องยืนอยู่ตรงกลาง เออ ยืนอยู่ตรงกลาง เออ โอเค โอเค ใครเป็นคนคิดวะขยันตั้งใจคิดจังเลย เอ้า ว้าอู้เออเดี๋ยวเดี๋ยวนะต้องกดอะไรวะ ถ้าเรากดซ้ายมันจะเดินซ้าย แล้วก็อันนี้ก็จะขยับใช่ไหม เออเพราะเราต้อง โอ้ เราวิ่งไม่ได้ด้วย <laughs> อุ้ย กระโดดไม่ทัน เอาใหม่ เอาใหม่ ฮึบ ฮึบ เออ โอ้ย ผ่านสักที <laughs> นิ้วสองข้างไม่สัมพันธ์กันเลย ทำไงอ่ะ กระโดดเหรอ โอ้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 เออ เฮ้ย อ่าโอเคอ้าอันนี้ โอ้ย กระโดดไม่ขึ้น โอเค อันนี้ กระโดด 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 ว้า เอ้ย อีกนิดเดียวเอง โอเค กระโดด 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 อึ๊บ นี่แน่ โอ้ย เอ่อ โอเค โอเค เอ๊ะ สาม อ่ะ ว้า เออเอ้ยแกหลอกฉัน แกหลอกฉัน เออโอเคสองมานี้ แล้วก็ตึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บ เออ เฮ้ โอ้โห <laughs> เป็นบันไดเลย ว้าย โดนมานี่ อ๋อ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 อู้อู้ว้า อ่า กวนตีนมากเลยอ่ะ อ่าอยู่นี้ ฮึบ อ่า เรียบร้อย <laughs> มา มาเฮ้ยเพลินนะ เพลินแบบหัวร้อนอ่ะ อันนี้ทำอะไร อ๋อ ฮึบ โอเค โอเค อึ๊บ ฮึบ ว้า เอ้ยนิดเดียวเองเอาใหม่เอาใหม่ อ่าโอเค ฮึบ ก็อันนี้ ฮึบแล้วก็อันนี้ห้ามเออ อะโถเอ้ย ขยับปะเนี่ย <laughs> จะขยับปะ อ้อย ไออันข้างล่างนี่คืออะไรวะ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวนะ อันข้างล่างคือลงไปเลยได้ไหม อ๋อ ฮึบอ้าว โอเคโอเคลงมาข้างล่าง เออ อันนี้อ่ะ <laughs> ตลกปะวะ อ้าว ฮะ <laughs> เอ้ย เอาไป อ่าฮะอันนี้แล้วก็อันนี้ อ่าหืม อืมอืมไม่พอ มาเอาใหม่ ชึบ โอ๊ย แล้วก็อันนี้มาอันนี้อันนี้ ก็ฮึบ ฮึบ เฮ้ยไม่ถึง ไม่ถึงอ่ะ อ่ะอันนี้อันนี้มาอันนี้ โอ้ยอยากจะขยับอีกนิดนึงอ่ะอยากอยากขยับนิดเดียวอ่ะ ฮึบ โอเค โอ้โหตายแน่ อ่ะ แม่งเลื่อนได้อะ ฮึบ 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 เอา ฮึบอ้อ ว้าว้าว้า เฮ้ย โอ้ย หัวร้อน โอ้ย เอ้ยหนึ่งสองสามสี่เอ้ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเออได้แล้วโอ้ย โอ้โห ว้า <laughs> เอาใหม่ เอ้ย ฮึบ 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 อ่ะ โอ้ยแม่งเอ้ยกับดัก นี่หนึ่ง อันนี้มาอันนี้ อันนี้ ฮึบ เดี๋ยวนะ ขึ้นยังไง เฮ้ย ขึ้นยังไงวะ แล้วก็ ฮึบ โอ้ย อื้อหือ อื้อหือ กะผิด อ๋อ ฮึบ ฮึบ จึ๊บ อ่ะ โอเค เอ้ย หัวอุ่นไปหมดแล้ว หัวอุ่นไปหมดแล้ว อืม นึกแล้ว ไอ้เว้ย ฮึบ ไอ้ยะ ฮึบ ไอ้ไอ้ไอ้ อ้าย เถิบเข้ามา เถิบไป อันนี้ เอ้ย เถิบไปอีก เอ้ย อ้าย อันนี้อะไรอ่ะ อ้อ อ๋อ วาร์ป ว้าย อ๋อ โอเค โอเค อันนี้คือวาร์ป วาร์ปหนึ่ง วาร์ปสอง อึ๊บ อ่า โอเค เข้าวาร์ป เข้าวาร์ป อือหือ ปวดหัวเลย วิ่ง เอ่อ วาร์ปหนึ่ง ว้าย วาร์ปหนึ่ง แล้วรอ <laughs> รอ มาแล้ว ฮึบ เอ้ย อ๋อ ได้เหรอ เฮ้ย ตกใจหมดเลย นึกว่าไม่ได้ เอ่อ ก็วาร์ปมานี้อ่ะ โอ้ย โชคดี เออ อ่า โอเค อันนี้เข้าวาร์ปนี้ อ้าว ตกเลยอ่ะ แล้วเราต้อง อ๋อ มาอันนี้ได้ เอ๊ะ เออ ฮ่า มานี้ ก็นี้ อันนี้ ฮึบ แม่งมีลูกเล่นอีกวะเนี่ย โอ้ยนึกว่ามันจะไปซ้าย มันมาขวา ฮ่า โอเค อันนี้เปิดปุ๊บ มานี้ ดิ่ง ดิ่ง ดิ่งขวาเลย นี่ เมียนเดียว <laughs> เมียนเดียวไปไหนวะ หรือไม่ อู้หู อะไรวะ แล้วก็ฮึบ ฮึบ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยเหม่อนิดเดียวเอง โอ้ยโอ้ยอ๋อ มันต้องกระโดดหนึ่งทีก่อนวิ่งด้วย โอเค โอเค ฮึบ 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 อุ้ย โอ้ยอ๋อ มันต้องมาข้างหลัง โอ้ย แม่งเอ้ย อะไรวะเนี่ย โอเค อันนี้ แล้วก็มาอันนี้ มาอันนี้ แม่งจำไม่ได้แล้ว จำไม่ได้แล้ว อยู่นี่ อยู่นี่ เออ จำได้ จำได้ แล้วก็ หลอกอะไรอีกปะวะ ฮึบ มานี้ โอ้โห ไม่รู้จะวาร์ปอะไรดีเลย ก็ต้องวาร์ปอันใกล้ใช่ไหม แม่งต้องมีตุกติกแน่ๆ คนเรามันไม่เคยคิดเล่นตามกติกา <laughs> ฮึบ คือยังไง แปลว่าอะไรวะ อ่ะ มานี้เหรอ อ๋อ แล้วก็ ถ้านี้อันบน น่าจะตกใช่ไหม ถ้างั้นเราต้องปาอันข้างหลังปะวะ เออ แม่งขยับได้ด้วย โอเค อันนี้ แล้วก็เอามาอันนี้แล้วกัน อ๋อ ไม่ได้เนอะ ฮึบ อันนี้ อันนี้นี่ลงถึงปะวะ อ๋อ ไม่ถึง <laughs> ไม่ถึงอ่ะ เอาใหม่ อันนี้ แล้วก็มาอันนี้ แล้วก็ไปอันนี้ อันไหนดีวะ อ๋อ งั้นต้องไปอันซ้าย โอเค ฮึบ ก็อันนี้ อันซ้าย แล้วก็อันซ้าย อ่า เลือกให้ถูกอัน เข้าให้ถูกคน <laughs>
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้ที่ตรงนี้นะ ถ้าเกิดว่าใครดูแล้วชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็สามารถมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เหมือนเดิมนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย